โป้งค่ะแนวนิ้วโป้ง นะคะ แนวนิ้วกลาง แนวนิ้วก้อย นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมาสันมือโยกสลับนะคะอย่าเข้ากลางนะคะให้เราค่อมขา ระวังข้อพับเข่าอย่าไปกดอย่ากดข้อพับเข่านะคะ สันมือโยกสลับเลยสบายสบายฟินฟินไม่มีอะไร
เจ้าฟิวนะเจ้านอนลงไป
คุณแม่นอนลงไปคุณแม่ไม่ต้องดูเพราะว่าเดี๋ยวครูก็นวดให้ดูเรื่อยๆคุณแม่คะ
เจ้าฟิวมือค่อยทำเนี่ย
นานนี่
เข้าใจไหม
นาน ครูก็นวดให้ดูบ่อยๆคุณแม่ไม่ต้องไอ้นี่หรอกค่ะ ใครที่หัวดีๆนะคะมาอยู่ข้างๆครู
เจ้าฟิวมือค่อยทำเนี่ยเข้าใจไหม
ใครรู้ตัวว่าหัวดีที่สุดมาอยู่ข้างๆครูนะคะโดยเฉพาะไอ้เจ้าของเซเว่นเจ้าของโรงงานนะคะ เจ้าของโรงงานแล้วก็อะไรนะ อีกคนนึงเป็นคุณนายนะที่ครูเรียกนะคุณนาย
คนไหนคุณนายอยู่ไหน
คุณนายอยู่ไหนวะคุณนายอยู่คุณ
นาย <coughs>
หัวดีๆเนี่ยหัวดีๆนะคะไปนะคะต่อมานะคะเรานะกดที่สะโพกนะคะกดลงมาที่สะโพกเลยค่ะเนี่ย ลงมาเลยนะคะเนี่ย ผีเสื้อลงไปนะคะสบายสบายฟินๆ นะคะ กดไปเลย นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราหนุมานค่อมหลังเลยนะคะ กระดูกสันกลางนี่เนาะ นะคะ นวดข้างกระดูกนี่เลยนะผีเสื้อนะคะคนเป็นหุ่นอ้าปากค้าง นะคะเดี๋ยวดู feel นะ เวลาที่เราแขนขึ้นลักษณะนี้มันจะ
ขอโทษขอโทษ
ไม่ค่อยสบายถูกไหม นะคะเพิ่มเติมนะคะครูอยากให้เอาแขนลง นะคะเอาแขนลงลักษณะนี้มันจะสบายกว่าลองดู feel นะดู feel กันนะคะสบายกว่าไหม
เจ้าอยู่เฉยๆลูกค้าน่ะไม่ต้องทำอะไร
สบายกว่าไหม เอาแขนลงจะสบายกว่า นะคะ เอาแขนลงจะสบายกว่าไหมหนูค่อมขาขึ้นหนูค่อมขึ้นไปเลย
เจ็บปะเนี่ย
เบาๆเจ็บ
ใช่ไหม เอาแขนลงเอาแขน
เจ็บเหรอ
มันไม่เจ็บหรอกมันนี่
ลงจะ มันสบายมันสบายอ้าปากค้างนะคะเนี่ย
เฉยแรงมันแรง พอเออประมาณนั้น
มันจะรู้สึกสบายกว่าเอาแขน
ประมาณนี้
เออ
ลงนะคะเทคนิค
น้ำหนักประมาณนี้
เออเออเออน้ำหนักครับ
เนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้นะคะเป็น สะบักตรงนี้เนาะนะคะเนี่ยแล้วนวดข้างๆสะบักตรงนี้อันนี้เรียกว่ากล้ามเนื้อสะบักนอกอันนี้เรียกว่ากล้ามเนื้อสะบักในนะคะเราก็นวดไปเนี่ยค่ะ นวดไปเลย นะคะ ใช้นิ้วโป้งนวดไปเลย
ประมาณนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
นี่นะเข้าใจไหม
แรงอันนี้แรง
แรงไปเหรอขอโทษขอโทษขอโทษ
เบาๆ
นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นวดที่บ่าไหล่นะคะเนี่ยมือนะคะเนี่ยนวดบ่าไหล่ บ่าไหล่นะคะ บ่าไหล่นวดลงไปนะคะ บ่าไหล่
ก็ได้แต่เมื่อกี้กดไง
นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไป นวดโค้งคอนะคะเนี่ยนวดโค้งคอนะคะ โค้งคอตรงนี้เลยนะคะ ตรงไหล่ผมนี่นะคะไหล่ผมนี่เนาะนี่ค่ะ โค้งคอ นะคะเนี่ยนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเปลี่ยนข้างปะ นะคะเปลี่ยนข้างมานวดอีกข้างนึงเนี่ยค่ะ นวดเลยนะคะ
เจ็บกำลังปวดพอดีเลย
กำลังปวดพอดีเลยนะคะ
ปวดพอดีเลย
นะคะ นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยย้อนกลับลงมาที่ บ่าไหล่ กลับลงมาที่บ่าไหล่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไล่ลงมา แนวของสะบักนะคะไล่ลงมาไล่ลงมานะคะแล้วก็กลับขึ้นไป แล้วก็ผีเสื้อไล่ลงมาเลยค่ะ ผีเสื้อไล่เลย นะคะ สบายนะคะทีนี้ออกข้างนะคะออกข้างนะออกข้างนะคะเราจะพับแขนขึ้นไปอย่างนี้นะคะส่วนฝั่งนู้นออกไปฝั่งนู้นจะได้เห็นครูนะคะพับแขนขึ้นไปนะคะเนี่ย แล้วเราก็จะมาสั่นมือผ่อนคลายนั่นแหละจะได้เห็นครูผ่อนคลายนะคะผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลายนะคะพอเราผ่อนคลายเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราใช้นิ้วโป้งนวดบ่าไหล่ นิ้วโป้งนวดเนี่ยค่ะบ่าไหล่ โป้งเดียวนวดบ่าไหล่โอ้สุดยอดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โป้งคู่นวดข้างกระดูกสันกลางถ้าลูกค้าตัวใหญ่มากไม่ต้องใช้นิ้วโป้งให้ใช้ศอกลงไปเลยนะคะอันนี้ลูกค้าเราไม่ได้ใช้ใหญ่นะคะเราใช้นิ้วโป้งลงไปก่อน นะคะ ใช้นิ้วโป้งไล่ลงไป นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราสั่นมือผ่อนคลายผ่อนคลาย นะคะถ้าลูกค้าตัวใหญ่นะคะหรือว่าแฟนคนที่บ้านเราตัวใหญ่นะคะ เราก็ ใช้ศอก นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ศอกแฟนกันเอาศอกวางลงอันนี้ตัวนี้เป็นกระดูกใช่ไหมปักศอกลงแบบนี้แต่อย่ากดลงไปนะเราจะรู้ว่าเราจะทำยังไงปักศอกลงอย่างนี้แล้วก็นอนศอก นะคะนอนศอกลงไป นะคะแล้วก็กดลง อันนี้เรียกว่าศอก แฟนกันกดคู่คู่กันอย่างเงี้ยค่ะแฟนกัน แฟนกันนะคะอันนี้ศอกแฟนกัน กดคู่ไปอย่างนี้เลยสบายมากๆค่ะแฟนกัน ศอกแฟนกัน
เจ็บไหม ไม่ เบาไหม ไม่ ถ้าเบาเพิ่มให้ไม่เบา
นะคะหลังจากแฟนๆกันแล้วเราก็จะเป็น ผัวเมียพอเป็นสังเกตดูเวลาเป็นผัวเมียแล้วเป็นยังไงช่วยกันทำมาหากินกิ้งไปกิ้งมาแต่ไม่ห่างกัน เนี่ยค่ะ กิ้งไปกิ้งมาไม่ห่างกันเนี่ยค่ะ กิ้งไปกิ้งมาไม่ห่างกันเลยเนี่ยค่ะ นี่เลยนะคะ นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะลงมาที่สะโพก มากลิ้งที่สะโพก นะคะ พอเรากลิ้งที่สะโพกเสร็จแล้วนะคะ มา ยืดนะคะ ศอกเดี่ยว อันนี้เรียกว่าศอกคุณพ่อ ศอกนี้จะเป็นศอกที่หนักนะคะ เนี่ยหมอนวดจะใช้กันเยอะนะคะ รีดที่ไอ้กลิ้งที่สะบักเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ รีดที่สะบักนี่เลยเนี่ยค่ะ นะคะ ยืดยืดออกไปนะคะ เนี่ยกลิ้งแบบยืดยืด นะคะ เนี่ย ที่ปวดลงปวดหลังอยู่ก็จะเบาเลยนะคะ เนี่ยกลิ้งยืดยืด กลิ้งเป็นลักษณะยืดยืด นะคะ <coughs> ศอกคุณพ่อเสร็จแล้วใช่ไหมทีนี้มาสลับมาศอกคุณแม่ คุณแม่อยู่ที่สะโพก คุณแม่อยู่ตรงปีกมดลูก นะคะเนี่ยคุณแม่อยู่นี่ นะคะ เสร็จแล้วก็กลิ้งสลับไปสลับมา กลิ้งสลับไปสลับมานะคะ พอนึกถึงศอกคุณนึกถึงมีคนหนึ่งเขาบอกว่า อยากเรียนศอก นะคะเอาสันมือผ่อนคลาย นะคะสันมือผ่อนคลาย ผ่อนคลาย นะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ไปนวดอีกข้างหนึ่งนะคะเอาตัวเองตัดคลิปเลย